ผีสาวโคโยตี้ แก๊งผีสาวเอลเด้งอกอึมกับเก่งซิ่งคู่ใจกำลังออกอาละวาดอุ้ยอะไรวะ
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครั้ง
พี่เตยมันเกิดอะไรขึ้นวะอุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยเตยอุ้ยมันโดนของเอาไว้เตย มันโดนของเอาไว้เตยเฮ้ยมันโดนของไว้เตยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อผีโคโยตี้ได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าผีโคโยตี้ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อผีโคโยตี้จากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีผีโคโยตี้มาเว้ยฮะผีโคโยตี้เหรอวะ
ที่มันชอบเต้นรูดเสาอย่างเงี้ยนะ
งั้นก็ลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันผีสาวหุ่นสุด เอ็กซ์ แอล เด้งกำลังออกอาละวาดล่าวิญญาณเหยื่อ โหล่าวิญญาณเหยื่อเลยเหรอวะ
มันก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นก็ลองไปดูแล้วมีรูปอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเตยนี่มันผีสาวโคโยตี้หมดเลยนี่หว่าหูแล้วมึงดูรูปแรกดิแดงเหลืองเขียวมาเลยอ่ะ
คนอย่างเยอะอ่ะ
เออแล้วมึงดูรูปที่สองดิคือคนเขาน้อยกว่ารูปแรกปะ
โหแต่มึงดูดิเขาใส่สั้นกว่าอีกนะ
เออว่ะแล้วรูปที่สามคือเขามีน้อยนะ
โหแต่เขาเซ็กซี่
เออว่ะแต่เซ็กซี่มากเลยเนี่ยรูปสุดท้ายคนเดียวเองงั้นกูว่าเราคนเดียวก่อนดีกว่าไหม
เออคนเดียวไม่น่าสนใจ
แล้วมึงจะเอาไหนอะอย่างนั้นอ่ะ
เอารูปสองดิสั้นๆด้วย
รูปสองเนี่ยนะจำนวนคนประมาณนี้เลยเหรอ
เออ เซ็กซี่สุด
โหงั้นก็เอาอันนี้แล้วกันผีสาวโคโยตี้แก๊งผีสาวเอลเด้งอกอึมกับเก่งซิ่งคู่ใจกำลังออกอาละวาดโอ้โหเก่งซิ่งคู่ใจเลยเหรอไว้เตย
เก่งมันก็เร็วมากเลยดิวะ
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อผีสาวโคโยตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีข้างหน้า งั้นไปรอดูเลยดีกว่า ไอ้เตยมึงว่าผีสาวโคโยตี้มันจะเป็นไงวะ
ว่าน่าจะน่ากลัวมากเลยว่ะ
แบบรูดเสาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออและที่สำคัญมันเป็นผีด้วยไง
โอ้โห
แล้วยังไงอะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
ฮะ อีเมลเหรอเดี๋ยวกูดูให้แป๊บนึงเฮ้ยมันส่งสถานที่มาแล้วว่ะงั้นไปดูเลยดีกว่าปะ
ไปเลยดิเร็วๆ
ไหนวะ อุ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กู
เฮ้ยนอน
สักครั้ง
อะไรวะ
เร็วๆตามไปดูเร็วๆ
หายไปไหนแล้ววะ
ก็น่าดีแล้วเมื่อกี้มันอะไรวะ
โอ้รีบตามไปดูดีกว่า
เร็วๆเลย
เฮ้ยเตยนี่เราใกล้ถึงแล้ววะเนี่ย
มันบอกว่าข้างหน้านะไอ้น็อต จี พี เอส อ่ะ
ไหนไว้เตยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะนายเตย
เฮ้ยน็อต อะไรวะ
ใช่ผีโคโยตี้ป่ะ
ว่าน่าจะใช่ว่ะดูดูดิแม่งยืนโยกกันมันเลยอ่ะโอ้ยดูดิไอ้น็อต
อุ้ย อุ้ยเตยอะไรวะน่ะ
อุ้ยอะไรวะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้น็อตมันลงไปเต้นกับพื้นเลยไอ้น็อต
โอ้โห เฮ้ย อะไรไว้เตยเฮ้ยแล้วมันมีรถด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยเตยเตยเตยตรงนั้นมันศาลปะวะน่ะ
ไงวะ
อุ้ยเตยเตย อะไรวะอุ้ย
อุ้ยมันมีเหล้าด้วยน็อต
อุ้ยอย่างนี้มันก็เมาอะดิวะไอ้เตย
ไงวะ
อุ้ยก็น่าดิวะแล้วมึงดูมันเปิดเพลงเสียงดังเลยเว้ย อุ้ยเตยอะไรวะโอ้ อุ้ยโอ้มึงดูผีโคโยตี้ดิวะอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยอะไรวะไอ้เตย
โอ้ยโอ้ยดูตูดดิ
โอ้ คือประเด็นมันมีศาลอยู่ตรงนั้นด้วยไอ้เตย เฮ้ยอะไรวะ อุ้ย เฮ้ยอะไรวะไอ้เตยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะไปไหนวะน่ะอุ้ย เฮ้ย แล้วมันกำลังจะไปไหนวะไอ้เตย โอ้เฮ้ยอะไรของมันวะ เฮ้ยอะไรวะน่ะไอ้เตยเฮ้ยเตยแล้วเอาไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเตยมันสตาร์ทรถแล้ว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยว่ารีบตามไปดูดีกว่าเฮ้ยเตยเตยรีบตามไปเร็ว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 มันจะไปไหนแล้ววะน่ะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเตยเฮ้ย เฮ้ยเตยเฮ้ยมันกินอะไรวะเฮ้ยไหนวะเฮ้ยอะไรวะเตยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะ เฮ้ยเตยเตยมันเหยียบอะไรไม่รู้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเตยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรวะเตย เฮ้ยโอ้
เส้นได้เหรอ
มีขนมน้ำแดงด้วยเหรอเฮ้ยเตยอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยหัวรุดเลยเหรอ
นั่นน่ะดิวะเตยเฮ้ย แล้วมันเหยียบอะไรของมันวะ เฮ้ยผีอุ้ย ผีโคโยตี้ไอ้เตยเฮ้ยอะไรของมันวะน่ะโอ้โหเฮ้ยอะไรวะ
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรวะไอ้เตย
เฮ้ยน็อตตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เตยมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเตยเฮ้ยมันโดนของเอาไว้เตย มันโดนของเอาไว้เตยเฮ้ยมันโดนของไว้เตย อะไรของมันวะ เตยมันโดนของวะ เฮ้ยเอาเฮ้ยไอเด็กนั้นมันหายไปไหนแล้ววะเตย อะไรวะ เฮ้ยเตยเตยเฮ้ยมันจะพาไปไหนวะ โอ้อะไรของมันไว้เตย โอ้โหมึงดูดิ โอ้ โหเตย เฮ้ยโอ้อะไรไว้เตยโอ้แล้วมึงดูหน้ามันดิโอ้ไอเตยแล้วมันกำลังจะไปไหนวะน่ะ เฮ้ยเตย เฮ้ยเตยกูรีบตามไปดีกว่า
เร็วดิน็อต
เร็วๆเฮ้ยเตยเร็วรีบไปดีกว่า
เร็วๆไอ้น็อตรีบตามไปเฮ้ยน็อตตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อตตื่นไอ้น็อตไอ้น็อตตื่น
อะไรวะเออ
ตื่นเฮ้ยมึงแต่งตัวอะไรของมึงวะ
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนไว้เตย
ก็นั่นน่ะดิ ทำไมมันมืดอย่างนี้วะ
อะไรวะ แต่งตัวอะไร
ก็มึงดูดิตัวมึงอ่ะ
อ้าวเฮ้ย กูแต่งตัวอะไรของกูเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิ
แล้วมึงดูตัวมึงดิ
ทำไม
เฮ้ยมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยเตย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ทำไมต้องใส่เหมือนชุดโบราณเลยวะไอ้น็อต
ก็ได้ดิวะ พี่เตยแล้วดูปากมึงดิ
ทำไม
ทำไมดำอย่างนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
เออ โอ้โหแล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันย่าอะไรที่ไหนไว้เตย
ป่าเลย
อุ้ย อะไรวะน่ะ
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เตยอะไรของมันวะเฮ้ย นั่นน่ะดิอะไรเตยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเตย เฮ้ยนั่นพวกอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเตย อะไรวะ
มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะไอ้เตยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเตย เฮ้ยเตยโอ้ เฮ้ยโอ้เฮ้ยเตยโอ้อะไรของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เตยโอ้ยเตยโอ้ โอ้เตยมึงดูดิ โอ้ โห มันตกคลองงี้เลยไอ้เตย
เฮ้ยตกคอเลยว่ะไอ้น็อต
เฮ้ยแล้วเราจะเอาไงอะ
ว่าเราหนีดีไหม
ฮะเฮ้ยเตยมันจะหนีจริงอุ้ยอุ้ยผีโคโยตี้มันขึ้นมาแล้วไอ้เตยอุ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเตย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเตย มันลุมอะไรนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันลุมไม่แดงเอาไว้เตย โอ้อะไรวะน่ะ เฮ้ยอุ้ยเตยโอ้เฮ้ยโอ้อุ้ยเตยโอ้เฮ้ย โอ้ อุ้ยเตย มันลุมไม่แดงเหรอวะเอาไงดีอะ
เราควรรีบหนีก่อนดีกว่าดีไหม
โอ้แต่มึงดูดิเฮ้ยผีสาวโคโยตี้มันลุมอย่างนั้นน่ะ มึงไม่เข้าไปช่วยหรอ
ให้กูอีกแล้วเหรอ
เออมึงเข้าไปช่วยเลยเตย เร็วๆไอ้เตยมึงช่วยไหมได้เตยไปเลยเตยรวมเฮ้ยเตยสู้ๆไอ้เตยเฮ้ย ไอ้เตยมึงช่วยได้นะเว้ยเฮ้ยไอ้เตย ฮะ เร็วไอ้เตยมึงช่วยได้เฮ้ยไอ้เตยขึ้นมาเตยเร็วกูว่ามึงรีบหนีขึ้นมาดีกว่า เฮ้ยไอ้เตยเร็วๆเฮ้ยมันกำลังจะขึ้นมาแล้วเฮ้ยเตยเฮ้ยเร็ว เตยเร็ว